ความฝันก็สิได้เอาของมาถวายเด้อ อยากได้เสื่อได้ได้ศาลก็สิเฮ็ดให้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้บุญธรรมนำโชคก็จะพาท่านผู้ชม
ปู่จิกย่าจิกเอ้ย เข้าความฝันหลาน ลูกหลาน
เอา
มาขอตัวเลข
เด้อ
ตัวยังเป็นหยังกันว่าได้เป็นหยังอีกไม่
โชคลาภ กับย่าทวด ที่ต้นจิกนะครับ
เข้าความฝันหลานให้ลูกหลานได้จักเทื่อนึงเด้อ สิบหกธันวานี่ ลองให้
บุญธรรมนำโชคก็ได้ยินประวัติเพิ่นนะครับก็เลยมาขอเพราะว่าเพิ่นให้โชคลาภกับคนทางไกลมาหลายครั้งนะครับ
ลูกหลาน ได้จักเทื่อนึงให้มันดังปังไปซ่าเขาลือเด้อลูกหลานทุกข์ยาก ไปส่ง
ตอนนี้ก็บุญธรรมนำโชคก็มาครั้งที่สองนะครับ
ลูกหลานเรียนหนังสือใกล้สิจบแล้วก็ยังบ่มีเงินมีทอง เอาสองตัวหรือสามตัวก็ให้ปู่จิกย่าจิกให้ลูกหลานมาเบิ่งกันลูกหลานทาแป้งเด้อ
ท่านผู้ชมครับจุดบริเวณตรงนี้ก็เป็น
ให้ลูกหลานเห็นยายเห็นยาก
สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สาธุเด้อ
ที่เจ้าที่เพิ่นแรงนะครับ เพิ่น
ลูกหลานมา
ดูแลรักษาลูกหลาน
เฮ็ดขึ้นจะถูกเด้อจะถูกเฮ็ดนี่จะสร้างความทุกข์ความยากลูกหลานก็บ่ได้
ในรอบบริเวณนี้ครับ ตามทงไร่ทงหน้านี่ครับ
มาบ่ได้ว่ามาลบหลู่หรือว่ามาหันมานี่บ่ได้ว่ามา เนาะไอ้นะเออ
วันนี้ก็ได้เดินทางมาหลายคนนะครับ
มา
ใช่เป็น
มีเจ๊ตังคนภูไทยและ
มาขอโชคลาภเพิ่น
แม่ทองนาคมาบอกต่อนะครับ
เขียน
ขอถูกอ่ะขอ
โอ
กับ้ ญาทวดดิ
เอาเด้ออันลูกหลานก็สิจุดธูปนี่ล่ะให้ออกไปในธูปนี่เด้อคุณย่าเอ้ยคุณย่าคุณปู่
จักปู่คุณย่าเฮายังบ่ฮู้แน่ชัดเนาะแต่ว่าเฮาฮู้แต่ว่าอั่นเพิ่นเพิ่น
เออก็บ่จักเลยว่าคุณปู่คุณย่ากับลูกหลานก็
เพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นคันเพิ่นอยู่นี่ก็ให้บอกตัวเลขโชคลาภแน่กับแฟนคลับแน่เจ๊นะ
เออเอาให้ออกในรูปนั่นเด้อ เออ
แล้วก็เจ๊ตังเนาะบุญธรรมนำโชคเนาะค่ะเนาะ
เออก็เฮ็ด YouTube นำก็ให้ลูกหลานรุ่งเรืองเด้อให้ขึ้นเมื่อเมื่อขึ้นได้
คันว่าอั่นบ่ได้อยู่นี่ก็ไปเข้าฝันก็ได้
อันนั้น ให้ตามไปเข้าฝันเด้
เดี๋ยวอันเดี๋ยวให้จุด
ออันปู่จิกเข้าฝันลูกเต้าบ่ลูกหลานก็ให้อันนั้น
จุดไหนให้ อืม
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แม่ทองนาคมาบอกต่อก็กำลังจุดธูปขอตัวเลขโชคลาภ กับ แม่ทวดต้นจิกนะครับเนาะ ท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า แม่อุ้ยทวดจะให้เลขนำโชคตัวไหนกับพวกเรานะครับ
คุณย่าเอ้ยเอา
สวัสดีค่ะ
สาธุ
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้สำหรับใครที่เออเอาเอาไฟมาส่องมองนี่หน่อยเฮ้ย พ่อพ่อบุญธรรมไอ้ตรงนั้นอ่ะ
เจ๊ตังเนาะ เจ๊ตัง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะถ่ายตรงบริเวณเอ่อต้นจิกให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ
สาวภูไทยนะคะเด้อ YouTube
ถ้าใครมองเห็นเป็นตัวไหนก็
เบอร์เพิ่นค่ะ
คอมเมนต์ได้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็น หญ้าจิก เอิ้นหญ้าจิกตัวยายนา
เออย่าจิกก็ได้ภาษาลาวก็ว่าย่าจิก
เอามา
ย่าทวด
ย่าทวดย่าจิก
แมว
อ๋อ อืม
สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับใครเข้ามานะคะ ใครมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็
เออ
อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ อันนี้จะตังขยายให้ดูก่อนเนาะ นิดนึงเนาะ ใครมองเห็นเจ้าย่าอยู่บ่เนาะโอ้ ตาลายละท่านผู้ชม
ลองก็เดี๋ยวให้ลองอีกที
เนาะ
ลองตัวเลขเด้อค่ะเด้อได้ จุดไว้
ย่าหรือเปล่า
นะคะเด้อ คุณย่าให้แล้วนะถ้าคุณย่าให้กับตัวนี้
แฟน สวีเดนบ้านนาหนาวค่ะโอ้หนาวอยู่ค่ะ
คุณย่าจิก
เลขสวยจัง
สองห้าตัวสวยเลขชัดเจนเลย
เลขสวย ไม่ชัดคุณยายทำให้ชัดหน่อยดิ
เอาไปไกลๆเหรอคะ
เออ ไม่มันมันน่าจะเป็นไอ้เจ้ามาอยู่มุมผีซะเอามาอยู่มุมผี
เออ
เออเจ้ายายคนละเออเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เอา เยอะไปทางไหนนะคะมันไม่เห็นละ เออเออเออเห็นละอ่าโอเค
อีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะ
คุณย่าจะให้สองตัวหรือสามตัวก็
คนไทยสิเป็นลมแมนอยู่
ค่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นอาการแปลกๆลูกไปจุดแล้ว
ค่ะ เอาคุณย่าจังใดก็ให้ออกตามที่เห็นในถูกเด้อคุณย่าถ้าให้ลูกหลานกัน
เป็นเห็นได้เห็นอะไรอ่ะ
สองห้าแต่ว่าจะมีตัวเลขอีกไหม
เอาเลขหาเลขหามันเออคือชัดกันก็คือ
ถ้ามีสองตัวก็คือสองตัวถ้าสามตัวก็
เอาอันเลขหามันคือเป็นขีดขีดทึ่งๆอัน
มีตัวไหน
เอาหนึ่งนะเล็กๆอัน
เออกับเมียนด้วย
อืมเนาะ
อืม
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะย่าเอ้ยตอนตอนแรกมานะตอนแรกมาตรงเนี้ย ตรงบริเวณนี้แหละจะเห็นเป็นหญ้าเป็นสองสามคนนั่งตรงนี้หมดเลยอ่ะ แต่วันนี้มาไม่เห็นน่ะย่าเอ้ยให้ลูกให้หลาน
อืม
ได้รับโชคนำเด้อ ไม่หัวเราบ่ใหญ่ ชัดเจนค่ะเจ๊ตัง เป็นคืองอลงโอ้อันอันอันมันห่อนอันนั้นไหม
เออเมียนดูเมียนดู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 ตามดูดูดู
โอ้ ยอย่าให้มันหล่นเด้บ่ได้เด้
โอ้ย
มาถ่ายแคปไว้นะอีบอีบอีบถ่ายหน่อย
ไม่เป็นไร อีฟ อีฟถ่ายหน่อยลูก สงสัยจะเป็นเลขสองนะข้างล่างนี่
เฮ้ยถ่ายใกล้ๆเลยดิ
ออกมาแล้วนี่ อืม
เออถ่ายใกล้ๆหน่อยมันไม่เห็นได้น่ะนะ
ถ่ายไว้ลูกถ่ายก่อน ถ่ายไว้ก่อน
ไม่หลายละ
แคปแคปไว้ด้วยอืม
เดี๋ยวได้เพื่อนห้องเออ ดูมือหัวห้องดู เออฮะ
มองไกลๆเป็นเด็กเก็ตเนี่ยนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะจุดเป็นเลขเก็บก็ได้รีบถ่ายให้แม่หน่อย
โยเยะ อ่ะโยเยะเหรอ อ๋อ
อืม
ท่านผู้ชมครับบนธูปเสียงทายนะครับ ตัวเลขจะเป็นเลขสองเลขห้าและเลขเจ็ดนะครับ
เอาแต่แดกลงค่ะ
โอ้โอ้ เฮ้ยคือหอนเถอะเฮ้ยมันบ่ได้มันฮ้อน
เออเอาเอาเอา
เอาให้ช่วยนะหมดแรงเหรอคะ
ตั้งตั้ง เออได้แล้ว
ไม่ใช่หมดแรงพอดีธูปมันล้มอะค่ะ
เอาเอาไม้มามาดูดิเอาไม้มาดูเอาไม้มาดูตั้งตั้งเอาไม้ก่อน
โอ้ ยมันสีเหีย ว่างลงพื้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า จะเฝ้างัดมันสิปิว เดี๋ยว
ที่เป็นไปค่ะ
เดี๋ยวจะเฝ้างัดจะปล่อยนั่นเห็นเห็นบ่
มันร้อน
สองยังมาหันอ่ะ
เป็นที่เขาเจ๊ตังบอกอะเขาบอกมาเลยได้คุณย่าเอ้ยลูกหลานกะสิ
เอา
รับฟังอีอยู่นี่ล่ะเอาคุณย่าบอกโลดสิได้ตัวใดลูกหลานมาของวดนี้น่ะลูกหลานทุกข์ลูกหลานยาก
อีฟอีฟ อีฟเบิ่งไลฟ์สดดูอีฟมีคนอยู่บ่
บ่มีบ่มี
เฮ็ดจั่งใดอันนี้
เอาลูกหลานก็ขอโทษขอโพยเด้ออันใดบ่ดีบ่ดีเว้าบ่ถูกอกถูกใจก็คุณย่าอย่าหายได้ลูกหลานบ่จักหยัง
ฮะ โอ้ยสนะ
เออก็อย่าหายอย่ายากลูกหลานได้ลูกยะลูกหลานก็มาแต่ไกลหั้นนี่ก็มาขอตัวเด็ดตัวดีนำคุณย่าลูกหลานก็
สนะบอกคนแหมคอยคอยคอยคือหน้ามืด
เอออย่าให้ลูกหลานเป็นหั้นเป็นนี่เด้อลูกหลานก็มาขอ
ฮะ ฮะ
อืมอย่าให้ลูกหลานเป็นหั้นเป็นนี่ได้ลูกหลานก็
ทุกคน เจ้าไม่ให้ไลฟ์เจ้าไปทางดูข้างล่างให้
บ่จักหยังเลย อย่าอย่าตื่นอย่าสูงลูกหลานอย่าหายลูกหลานลูกหลานบ่จักหยังไดเออลูกหลานก็มาขอหั้นนี้ได้อืมลูกหลานก็เห็นแล้วเนาะคุณย่าก็สิว่าเห็นแล้วก็ยังเว้าอีเอาเห็นแล้วห้าสองเจ็ดบอกคุณย่าเห็นว่าห้าสองเจ็ดก็ลูกหลานก็จะเอาตัวนั้นแต่ว่าจังใดอีกอะมันจะเข้าความฝันเด้อยามมื้อแลงอืม
มันหน้ามืดไหม มันมันถูกคอยล้มแม้ว่าหันแม้สนะ
โอ้แม่นอีหลีเพิ่นก็ว่า ลูกหลานก็มาขอตัวเด็ดตัวดีเนาะอย่าหายลูกหลานเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ
ขอโทษเพิ่นขอโทษเพิ่นถ้ารบกวนเออขอโทษเพิ่น
อันใด ที่เฮ็ดบ่ถูกบ่งามก็อย่าอย่าอย่าโทษโกรธลูกหลานเด้อคุณย่าเอ๋ยเอ้า
ขอโทษอย่าเป็นวินเป็นเวียน
สวัสดีค่ะ หน้ามืดเลยไหม
เพิ่นบ่เป็นหยังดอก
เพิ่นบ่ให้เป็น
เนาะ
โอ้ยอันเจ้าผู้เก่าบ่อันนั้น
หยังหรอกกาว่า
แถวหมู่นี้หน้าพวกผมเบิดเลยนี่
โอ
ครับ
ค่ะ
้โอ้ยมาเว้านำเพิ่นให้แน่ซั่นหั้นนี่ก็ลูกหลานก็มาขอเพิ่นล่ะอยากเป็นวิน
อันมาอันคุยน้ำเพิ่นให้แหน่ข่อยอันมาข่อยรถ หน้ามืดไหม
โอ้ยผมผมโอ้ยแม่อุ้ยเอ้ย
เออแม่อุ้ย
เว้าให้แหน่
ลูกหลานมาขอตัวดี
เออ มาขอตัวเด็ดตัวดี
เอ้ยเอ้ย
มาขอตัวเด็ดตัวดีได้อืม
ถ้ามันดิบมันดีเอ้ยเอ้ยเพิ่งผ้าบารมีล่ะ
พึ่งพาบารมีลูกหลานทุกข์ยากคันนี้ก็ได้ตัวเด็ดตัวดีไปแล้วซื้อหวยซื้อหยังถูกโชคลาภนี่เด้คุณย่าเอ้ยลูกลูกหลานก็ทุกข์ยากเนาะ
เออ เออ
มาหาก่อนเพิ่นอยากเข้าข่อยแม่สนะ
อืมอืม
มาหานี้ข่อยก็บ่อยากมา
คนชิงลุกหยาบเลย
ครับ
แม่นพ่อใหญ่
แม่นอยู่
พวกผมเป็นลูกเป็นหลานละหน้าน้องแสงโกน
เออบอก บอกย่า
เออ
บอกย่าทวดให้เจตังแหน่เจตังอ่ะบ่อันนั้นล่ะ
ยาเอ้ย
เออย่าโทษจังใดก็อย่าหายลูกหลานแห้งนะเด้อลูกหลานก็บ่จักหยังใดอันใดคำเว้า
เออ
เออ
ขอโทษขอโพยละ
คำจาที่บ่ถูก เออ
ขอโทษหลายๆเด้อย่าทวด
ลูกหลาน
อันใด
เอ้ย
ผมนี่ละ
อืม อันใดบ่ถูกบ่งามก็ให้บอกลูกหลานเด้
แต่พอใหญ่สมัยผู้เอ็นผู้ท่องใบมันละ
ครับ
อืม
มาแบ่งปันให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกลูกอยากได้หยัง
เพิ่งผ้าละและมีไม่อุ้ยนี่ละ
ลูกหลานก็มาขอโชคลาภกับย่าทวด
เออเอาบอกตัวเด็ดๆตัวดี
ผมมันไปรับราชการอยู่หลายจังหวัด
บอกเพิ่นจะเฮ็
ท่าน
ยายเอ้ย
ดจะเฮ็ดให้ข่อยปวดหัวข่อยปวดหัว
เออ
โอ้ย
อันพ่อใหญ่
อยากได้หยังลูกหลานก็จะเอามาให้
ให้ได้ยังใครบอกลูกหลานสามให้อุ้ยเอ้ย
เออมาเข้าความฝันว่าอยากได้หยัง
ครับ
เออ
สงสาร
เออ ลูกหลานก็มาเขาอยากได้ตัวเด็ดตัวดีอยากได้โชคได้ลาภ
เออ ผมมาพอดีเด้นี่
ง่ายๆ
ครับ
เออ
ผมเถียงหน้าผมอยู่นี่
ดีดีแล้วตามมาเออตามมา
เออตามมาก็ดีอยู่ว่ามันจะค่อยสมว่า
ผมมีหลาย
เว้าให้
ผม
ย่าทวดฟังแหน่พอลูกหลานก็มาดีมาอยู่ดอก
เพียงสิเด้อยาเอ้ย
เออ
ผมสมัยที่กี้นี่ ผมไปเรียนหนังสือ ผมก็ไม่ได้บอกง่ายเลยคือ ไปเรียนตั้งแต่ป จบปสี่หมู่ม่น
บอก บอกบอกให้เล่าให้ข่อยเศร้าปวดหัวเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวผมจะบอกเพิ่น
ให้ข่อยเศร้า
เออ
ก่อน
ซะก่อน
เออเออเพิ่นสิบอก
เออให้เพิ่นอธิบายซะก่อน
ข่อยปวดหัวแหม
นอกจากนั้น
โอ้ยคุณย่าเอ้ยยายลูกหลานโปวดหูแล้วลูกหลานรับรู้แล้ว
ผมก็ไปเรียนหนังสือไปเป็นครูอยู่พูน จังหวัดอุดร หกปีเจ็ดปีญาติยุโรเอตอีกห้าถึงหกปี แล้วผมก็ย้ายมาเบิ่ง อุปการี
ย่าให้ลูกหลานมาเนี่ย
พ่อเอ็น
ให้ปวดหัวขอ
เออ
แม่ท้องใบพ่อเขียนแม่เสียนี่แหละ
ให้โชคลาภ รู้แล้วล่ะว่าย่าอยากเข้าน่ะ
ครับ ครับตา
เออ
ผมอายุหลายแล้วอุ้ยเอ้ย
ย่าอยากเข้ากับเขาบอก
หกสิบหกหกเจ็ดเขาแล้วผมเกษียณได้
อืมเข้าก็บอกย่าก็มาบอก
เออบอกบอกลูกหลานอยากเข้ากับเข้าได้
หลายปีแล้วเมียผมก็เกษียณแล้ว
เข้าแต่ว่าจะให้เมื่อยจะให้ปวด
เอออย่า
ผมก็มาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
หัว
ให้ปวดหัวอย่าให้ลูกหลานเมื่อยอย่าเข้าบอกกับเข้าบอกแล้วเอาลุงลุง
อยู่นี่แหละ น้าน้องแสงโกนนี่ละ
ครับ
ผู้เอ็นพ่อแม่แบ่งปันให้
ลุงอันคุณย่าแม่อุ้ย อย่าให้ลูกหลานตัวเด็กตัวดีกับเข้ามาบอกเลย
เออ ให้ลูกให้หลานในช่วงให้เศร้าซะ
เออให้เศร้าปวดหู
พ่อขอตัวดิบตัวดีไม่อุ้ยบ่ตื่นบ่ท่วงผมผ่านไปดู
ครับ
ผมก็อยู่แถวนี่ละ
ตา
หน้าแดนนี่ก็แบ่งให้ระเบ้าเค้น
บอก บอกอุ้ยทวดให้เจตังอ่ะหายปวดหัวนะ
เออให้อุ้ยทวดเอ้ยอย่าให้เฮ็ดให้ลูกให้หลาน
ครับ
อืมลูกหลานก็มาขอตัว
ให้บอก
เจ
เด็ดตัวดี
เออ
ตัง
อย่าตื้นอย่าตวงอะไรผิดอภัยให้แน่
เออเออ
บ่แม่นหากก่อนนั้นมีแฟนคลับบ้านอยากเข้าเจ๊ตังเจ๊ตังรถ ฟ้าวเขาบ่เข้าบ่ให้เข้าเห็นไหม
เออมันตัวอยู่บ้านไหนล่ะ
วันนี้รถ
อยู่มหาชัยนี่ครับอยู่ภูแกบนี่ไหมครับ
วันนี้รถดึงมาแหม
โอ้นี่
ครับ มาขอโชคลาภกับ
เออ
ผมเคยไปอยู่บ้านเราผู้พันเหมือนตัว
ย่าทวด
โอ้บอก
ครับ
ผมไปเป็นผู้ใหญ่อยู่หนองหนองป่องคนแถวมันนี่
โอ้ผมก็ยังผมก็คุ้นหน้าอยู่
ทราบปวดแล้วบ่เฮ้ยคุณย่าให้ทราบปวดแล้วบ่เอา
ผมเคยโอ้ยอยู่ดวนเลยนี่
ครับ
เอาทราบปวดแล้วคุณย่ารับ
กราบ
แต่
ขอ
รู้แล้วเอา
สมัยเขาบอก
บ่คันว่าอั่น
สำราญมา
บอก
ขอ
นี่สวย
ตัวเลขก็บอก
ขมาย่า
ไอ้ชิด
เลยที่ให้ปวด
ครับเจตัง
เออ
หัวแหมมันปวดหัวว่าหั่น
เออถ้าคุณย่าอยากบอกตัวเลขตัวเบอร์ก็เข้ามาบอกก็เข้ามาบอกเลยเด้อคุณย่าเอ้ย
เออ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  เอาบอกกล่าวเพิ่นแล้วเอา
อืม
เอาเพิ่งผ้าบารมี
ข่อยปวดหัวว่าหั่นข่อยปวดหัวแฮงพ่อ
ญาทวดนี่ละ
อืมถ้าสิเข้าความฝันก็ให้ไป
ใหญ่
คอยบอกคอยกล่าว
เข้าเด้อคุณย่าเอ้ยอืม
อืม
เออ
ย่าทวดจากได้หยังก็สิหามาให้
ครับ
เออ
ครับมีโชคมีลาภ
เอาถ้าตัวเลขที่ให้มานี่ถ้าถูกก็สิซื้อของมาถวายคุณย่าเด้อชุดเสื้อ
ลูกหลานก็เรียนน้ำพอกอน้ำคู่นี่ละ
ผ้าหน้าแพรก็ได้
นั่นแม่อุ้ยนี่ละ
อืมเอาคุณย่าเพิ่นก็สิให้ดีแล้วล่ะเพิ่นรับรู้แล้วเอา
ยังบ่ดีคักเลยแต่คนคนสิเฮ็ดจั่งใดนี่ค่อยวินแห้งนี่คนอยากให้เฮ็ดจั่งใดเจ้าต้องถามเลาเด้อนี่
อืม อืม
ข้อยบ่
เอา
คุณคุณ
รู้ อันพ่อใหญ่เจ้าจะฟ้าวไปเด้อ
ห่วย
ข่อยปวดแฮงเดี๋ยวนี้ข่อยบ่รู้ว่าอยู่ดีๆข่อยมันจอดรถคือข่อย
อืม เอาสิให้
เอา
รถปวด
ลูกหลานเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาปวดหู
เจ้าเจ้าถามเลาเด้
ญาทวดเอ้ย สิให้ลูกให้หลานเฮ็ดจังได
อืม
สมมาคารวะหมองใดบอกมาลูกหลานจะได้
อืม
ปฏิบัติตามเฮ็ดนำ
เอาถ้าเออถ้าสิให้แต่งขันห้าขันหยังมามาถวายก็บอกก็ให้มันหายเดี๋ยวนี้สิแต่งมาถวายไหมมื้ออื่น
เออให้แต่งอีหยังมากก็จะได้เฮ็ดแหละอุ้ยเอ้ย ญาเอ้ย
เพิ่นอยากเข้าข่อยข้อยบ่อยากให้เข้าแหม
เออเออนั่นล่ะ
อืมเขาบ่อยากให้เข้าแต่เพิ่นไปบอกเอา แต่ข่อยปวดหัวแต่ข่อยมาจอดรถข่อยก็คือว่าเพิ่นเดี๋ยวเอ้าเขาคือปวดหัวแท้นี่ข่อยว่าเขาบ่ได้เป็นหยัง
ถ้าว่าเพิ่นอยากเข้าจังซี่เอาเห็นว่าอยากเข้าก็ลูกหลานสิให้เข้าก็ให้เซาปวดโหซะ
เออ
เออถ้าว่าอยากเข้าก็อย่าให้ลูกหลานปวดโหให้เข้าง่ายเข้าสบายอย่าให้ลูกหลานเมื่อยเพลียคุณย่าเอ้ย
บอกดูดี
เออให้บอกตัวดีก็เข้าเลยคุณย่าเอ้ยลูกหลานก็สิท่าเบิ่ง
ขอบหาอยู่หากินเนี่ยละ
เออ คุณย่าเข้าได้ก็อย่าให้ ลูกหลานปวดโหเด้อก็เข้าบอกเอาจะเข้ามาบอกก็เข้ามาบอกคุณย่าเอ้ย
เออ
หลานก็สิพร้อมให้เข้าอยู่หลานว่านี่คะแนนอย่าให้ปวดโหโง่เข้า
นี่เด้ซุ่มหนึ่ง พวก อ้ายพวกเอื้อยผมก็นอนนี่นี่แหละนี่
แล้วก็ ครับครับ
เอา
พวกยายชูพี่
ก็ให้ดีซะเห็นว่าคุณย่าจะเข้าก็ให้ดีโลดโพโทก็ได้
เนี่ยนี่แบ่งให้อ้ายนี่อ้ายผู้ใหญ่นี่
ให้คุณย่าเข้าซะแม่อุ้ยเข้าลองเบิ่งอย่ามาบอกลูกหลานลูกหลานอยากได้ตัวเด็ดตัวดี
เนี่ยเขาเจ้าอยู่หันอยู่นี่ ยังไงคู่กบมันก็
ช่วยลูกหลานให้มีโชคมีลาภเด้อลูกหลานมาซื้อของมาถวายคุณย่าอยากได้ช่วยได้พายอยาก
คู่กบคู่แหลมไปแบ่งกันไป
คุณตาเซินมามาขอขมา
เคี้ยวหมากคุณย่านี่จักกับเพิ่นอยากเคี้ยวหมากเคี้ยวผูกับบ่จ๊ะ
โอ้ผมก็ เออเพิ่นก็จะอยากเที่ยวมาก
เออเอาถ้าว่าคุณย่าอยากเคี้ยวหมากเคี้ยวผูก็ให้เศร้าเดี๋ยวนี้เด้อ
ผมก็บ่เคย มา มีแต่เห็นทางเขาเจ้า
ลูกหลานก็จะเอามาให้มื้ออื่นก็ให้ลูกหลานให้หลานตังนี่เศร้าปวดหัวซะเด้อค่ะเด้อลูกหลานก็จะเอาหมากเอาผู้มาให้เคี้ยวเด้อมื้ออื่นนี่นะ
แสดงว่าอยู่เลาะนั่นเขาประกอบนี่ตัว
เอาเห็นว่าอยากเคี้ยวหมากเคี้ยวผู้ก็ให้ดีค่ะแม่อุ้ย
ผู้แก่นี่
ลูกหลานก็สิเอามาให้มื้ออื่นนี่นะ
แต่มันคู่โน่ผู้อย่างนี้เป็น
ให้ดีเดี๋ยวนี้เด้อแม่อุ้ยเด้ออย่าถือโทษโกรธหลานลูกหลานเฮ็ดหยังบ่ถูกเว้า
แม่อุ้ยอยากได้หยังก็มื้ออื่นก็จะมาขอขมาถ้าว่าเฮ็ด
แห้งไปกะ อืม อืม
ผิดเฮ็ดบ่ถูกต้องตามอันนั้นเดี๋ยวมื้ออื่นจะพา
จ้ะ
เอ้า
มาขอขมา
อืมอยากเคี้ยวหมากเคี้ยวผู้ก็บอกเด้ให้
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
ดีเลย
เศร้าแล้วนะคุณยายหัวมันวิ่นซื่อๆนะ
ค่ะ เลขธูปที่ขอกับคุณย่าได้สองห้าเจ็ดรถที่ขับมาวันนี้นั่นห้าสองแปดค่ะเอา
ว่าจังไดก็ยายน่ะ
จังใดก็ไปเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ว่าจังไดขอในถูกเลขหยัง
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด อันในเลขทะเบียนรถผันหาสองแปด
ค่ะ ห้าสองแปดเอาตัวนี้ก็ไปเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
เนาะ ไป
ถือบ่ถือกันอย่าว่ากันนะคะเนาะ
โอเคนะคะ
วันนี้ก็มาขอโชคลาภกับย่าทวดต้นจิกนะครับ ก็ได้ตัวเลขนำโชคจะเป็นเลขสองห้าเจ็ดนะครับ และตัวนำโชคอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นทะเบียนรถของเจ๊ตังคนภูไทยนะครับ ซึ่งได้ ขับมาขอพรขอโชคลาภกับ แม่ทวด ต้นจิกนะครับ ก็เป็นเลขทะเบียนห้าสองแปดนะครับ ท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมจดไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ